หยุดญาติมิตรและพี่น้องได้จัดโปรโมชั่นพิเศษให้กับญาติยาทุกๆท่านเลยนะครับโทรมาติดต่อกันได้เลยนะครับที่เบอร์ศูนย์สองนะครับห้าสองห้าแปดห้าห้าสามเบอร์ศูนย์สอง ห้าสองห้า แปดห้าสามและที่เบอร์มือถือนะครับศูนย์ แปด เก้า เก้า หก แปด หก ศูนย์ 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 แปด เก้า เก้า หก แปด หก ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์และศูนย์ แปด เก้า เก้า หก เจ็ด หก ศูนย์ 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 แปด เก้า เก้า หก เจ็ด หก ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ได้เลยนะครับขอสวัสดีนะครับ คุณผู้ชมและคุณผู้ฟังที่หาเคารพรักทุกท่านเลยนะครับแล้วก็สหขั้นนะครับพี่น้องนะครับไทยทรงดำใต้ดำเฮาจุบูจุโกนเนเนอร์นะครับพี่น้องอ่าไทยทรงดำเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับมาทักทายกันแอเฮาจะไหลฮู้นะครับถ้าพี่น้องเข้ามาเฮาก็จะไหลปะใต้ดำกันแอนะครับเราก็จะมีการพูดสองภาษานะครับเป็นภาษาไทยดำนะครับแล้วก็เป็นภาษาไทยนะครับเราคุยกันสบายๆซึ่ง